ในให้ใจชาลอตไปหมดแล้วแน่เลย
ที่ไม่นอโตกิเตเตเตแต่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไง
เอาถามพี่สาวว่าเราถามพี่สาวกับพี่อเล็กสวัสดีค่ะถามพี่สาวกับดอลลี่ ว่าเราชอบผู้หญิงจริงไหมบางคนถามว่าเราแบบ
จริงอ่ะพูดจริงๆนะไม่ได้แบบแอบเลยหรือว่าอะไร
ถามว่ามีแฟนผู้ชายไหมมี
นางเคยมีแฟนผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงทอมก็มีคือเป็น
ทอมก็มี
multiple นะต้องบอกงี้
ทุกอย่างอ่ะนี่ว่ามันอยู่ที่ความสบายใจเนาะ
แต่คือด้วยความที่นางอ่ะ ไม่ได้มันใช่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้คือโลกมันเปิดกว้างแล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือน้องอ่ะ เป็นคนที่แบบพอเจอใครสักคนหนึ่งที่ให้ความรู้สึกที่ดีกับน้องอย่างเงี้ย
อืม
คือเราก็จริงๆนะ open relationship มันไม่เกี่ยวที่พูดเปิดเผยว่าไม่เกี่ยวว่าเฮ้ยมีคนนี้จะต้องมีเซ็กถูกปะ
ใช่ สรุป
อยากมีน้องสะใภ้ไหม
อันเนี้ยเรียนเพศศึกษามาแล้วนะ
อ่ะ
อยากมีน้องสะใภ้ไหม
ใครที่อยากมีน้องสะใภ้ต้องผ่านอีฉันนะคะเนี่ย
ใครอยากมี
ไม่ อยากเป็นน้องสะใภ้
อะไรนะ
มึงอะอยากมีน้องสะใภ้ไหมไม่ใช่คนอื่น
น้องสะใภ้คือไงนะ
มึง
คือฉันน่าต้องเป็นพี่สะใภ้
พี่สะใภ้
เออ
ถามว่าอยากมีน้องสะใภ้ไหมน้องสะใภ้คือแบบ
เอาคืน นะเมื่อนางจะมีใช่ปะล่ะใช่ปะ
น้องสะใภ้คือแฟนเนี่ยแฟนน้องเนี่ยแฟนเราเนี่ยอยากมีไหมน้องสะใภ้เพราะตอนนี้แบบเราโสดไง
ยังไงวะ ฉัน
นาง
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ไม่เก็ตอะค่ะว่าน้องสะใภ้อุ้ยพุงปล่อยนานเนาะ
อ๋อ เข้าใจแล้วเธออ่ะ
อ่ะเข้าใจไหม
เธอคือ feel แบบว่า king ใช่ไหมแล้วก็คือแบบ
อ่ะถามดอลลี่น้องสะใภ้
เฮ้ยถามลืมงง
อุ้ยแล้วมึงดูรูป
อุ้ยนม
อุ้ยแล้ว
ไม่แล้วรูปอ่ะ
นมแรงมาก
โอ้ย
รู้ยังว่าถ้าขุนเลือกปลายฟ้ายาวแค่ไหน
ก็ใครที่จะเข้ามาเป็นแฟน daddy
อ่ะกู get แล้ว
อ่ะ
get แล้ว
มึงช้ามากเลยนะ มึงช้าอยู่นะ
เข้าใจแล้ว ก็คือใครที่เขาจะเข้ามาเป็นแฟนของ daddy อิงฟ้าวราหะเนี่ย
ก็
ก็
เตรียมใจไว้ดี
เตรียมใจไว้ให้ดีมาให้ฉันสแกนก่อนจะดีๆ
เหมือนเครื่องตรวจจับความถึงเจ๊กันดิ
ใช่เครื่องตรวจจับความจริงใจ
หมดกันความน่ากลัวความน่าเกรงขามพี่ปอเปียบอก
เดี๋ยวชาลอตก็ไม่ได้อะไรเงี้ยชาลอตน่ารักอะไรเงี้ยได้
กูคอย